มูลนิธิสภาเตือนภัยพิบัติแห่งชาติ เกิดเหตุหลุมขนาดกว้างยุบตัว ลึกลงไปกว่า 10 เมตร ภายในสวนทุเรียน หมู่ที่ 3 ตำบลเพิ่มพูนทรัพย์ อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี ทำให้นายสุชาติ ศรีไกรไทย อายุ 70 ปี เจ้าของสวนที่ว่าจ้างพร้อมนั่งดูช่างเจาะบาดาล ขณะทำงานอยู่จมลงไปในดิน หลังเกิดเหตุหน่วยกู้ภัย และเจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮขุดหาร่างนายสุชาติใช้เวลา 16 ชั่วโมง จึงพบถูกดินทับเสียชีวิตแล้วในหลุม ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ